สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมไฮไลท์ชิงแชมป์เอเชีย U18 ระหว่างไทยกับมาเก๊าครับ ว่าใครจะเก็บชัยชนะไปได้ครับ นัดแรกนะครับ เราก็ไปชมไฮไลท์กันเลยนะครับ ไทยเสิร์ฟครับ อ้าว มาเก๊ารับบอลไม่ดีครับ เสิร์ฟเอซไปครับ ไทยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟข้ามไปครับ มาเก๊ารับมา ยกบอลสั้นครับ โอ้ ยกมาหัวเสาครับ โอ้ มาเก๊าตบลงไปครับ มาเก๊าเสิร์ฟครับ อ้าว เสิร์ฟแจกแต้มไปครับ ไทยเสิร์ฟข้ามมาครับ อ้าว บอลแรกรับไม่ได้อยู่ครับ ไทยเสิร์ฟครับ ไทยเสิร์ฟข้ามมาครับ อ้าว เสิร์ฟเอซอีกครับ เสิร์ฟข้ามมาครับ ไทย มาเก๊ายกมาหัวเสา ไทยยังเก็บไว้ได้ครับ โต้ 3 เมตร ตีไม่ข้ามครับ มาเก๊าเสิร์ฟครับ อ๋อ เสิร์ฟออกหลังไปครับ ไทยเสิร์ฟครับ โอ้ เสิร์ฟหนักๆ นะครับ มาเก๊ายังรับไว้อยู่ ข้ามมาครับ ไทยยกไป 3 เมตรกลางครับ โอ้ ตีออกไปครับ ตีออกข้างไปครับ ไทยเสิร์ฟเข้ามาครับ มาเก๊ายกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แก้ข้ามไปครับ ไทยยกไปหัวเสาตบ โอ้ ทุบหนักๆ เลยครับ ลงไปครับ ไทยเสิร์ฟครับ มาเก๊ารับไม่ดีครับ อ้าว แก้ อ้าว แก้ไม่ข้ามเน็ตดีครับ มาเก๊าเสิร์ฟครับ อ้าว เสิร์ฟไม่ข้ามครับ เสิร์ฟติดตะข่ายไปครับ เซตพอยต์ของทีมไทยนะครับ ไทยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟข้ามมาครับ เสิร์ฟเอซอีกเลยครับ ไทยชนะไป มาเก๊าเสิร์ฟครับ ไทยยกเล่นบอลสั้น โอ้ ตีไม่ข้ามครับ มาเก๊าเสิร์ฟครับ เสิร์ฟข้ามมาครับ บอลยกมา ไทยหยอด เอา มาเก๊าแก้ไขข้ามมาครับ เอา บอลแรกก็ไม่ดีครับ ไทย ไทยตบ มาเก๊ายังเก็บไว้ได้ครับ โอ้ ตีใต้บอลครับ ออกไปครับ ไทยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟข้ามไปครับ อ้าว บอลแรกไม่ดีครับ โอ้ ข้ามมาครับ แก้ข้ามมาครับ มาเก๊าเล่นบอลสั้นครับ ไทยก็ยังเก็บไว้ได้ครับ มาเก๊าตบออกไปครับ โอ้ 9 ต่อ 5 ครับ ไทยเสิร์ฟข้ามมา มาเก๊ายกไปนะครับ เอาเล่นบอลสั้นแล้วไม่ต่ำไปครับ โอ้ ไทยเล่นบอลสั้น มาเก๊าเสิร์ฟครับ อ้าว บอลแรกไม่ดีครับ ไทยตบ ยังเก็บไว้ได้ครับ มาเก๊าตบ ติดบล็อกครับ มาเก๊าตี ไทยยังเก็บไว้ได้ครับ ไทยก็ตีติดบล็อก ยังเก็บไว้ได้ครับ ตีไม่ข้ามครับ มาเก๊า 4 บอลครับ ไทยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟข้ามมาครับ เอาบอลแรกล้นมาครับ ไทยก็กดลงไปครับ ไทยเสิร์ฟครับ 17 ต่อ 7 ครับ โอ้ เล่นบอลสั้น โอ้โห มาเก๊าเสิร์ฟครับ มาเก๊าเสิร์ฟข้ามครับ เอาบอลแรกไม่ดีครับ ระดับอกครับ มาไทยแก้ข้ามไปก่อนครับ ไทย เอ้ย มาเก๊ายกไปหัวเสา ตีติดบล็อกลงครับ ไทยเสิร์ฟครับ มาเก๊ายกไปหัวเสาครับ ตบ ติดบล็อก ยกไปหัวเสา ตบ โอ้ ตียาวลงไปครับ 11 ต่อ 19 มาเก๊าเสิร์ฟครับ เสิร์ฟข้ามไปครับ ยกไปหลังครับ ยิงไปหลังครับ ตบลงไปครับ 22 ต่อ 11 ครับ เสิร์ฟข้ามไปครับ บอลแรกไม่ดีครับ ข้ามไปก่อนครับ มาเก๊าเล่นไหลสั้นครับ โอ้ ยังอยู่ครับ ไทยยกมาหัวเสาครับ โอ้ ตีลงไปครับ เซตพอยต์ของไทยนะครับ ไทยเสิร์ฟครับ โอ้ย เสิร์ฟเอซชนะไปครับ ไทยเสิร์ฟครับ อ้าวเสิร์ฟแจกแต้มไปครับเสิร์ฟไม่ข้ามตะข่ายนะครับ มาเก๊านำนะครับ3-1นะครับ มาเก๊าเสิร์ฟข้ามมาครับ ไทยยกไปหัวเสาครับตีโอ้ตีใส่บล็อก ไทยเสิร์ฟครับ อ้าวเสิร์ฟแจกแต้มอีกแล้วครับเสิร์ฟไม่ข้ามตะข่ายครับ มาเก๊าเสิร์ฟครับ ไทยยกไป โบ ตบลงไปครับ ไทยเสิร์ฟครับ มาเก๊าตีโอ้ ไทยตบ นัก ไทย ยก3 เมตรครับโอ้3 เมตรติดตะข่ายครับ มาเก๊านำครับ8-5ครับมาเก๊าเสิร์ฟครับ ไทยยกเล่นบอลสั้นครับ เต็มข้อเลยครับไทยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟข้ามไปครับมาเก๊าบอลแรกไม่ดีครับ ตีแก้เอา ไทยยังเก็บไว้เอาฟาวครับ โดนเสาอากาศครับ ไทยเสิร์ฟครับ ไทยขึ้นนำแล้วครับ12-9ครับ มาเก๊ายกเล่นบอลสั้นโอ้ตีไม่ดีครับ13-9ครับ ไทยเสิร์ฟเข้ามาครับมาเก๊ายกมาหัวเสาครับ ตีติดบล็อกครับ มาเก๊าตีติดบล็อกอีก ไทยยังเก็บไว้ได้ยกไปหัวเสาครับตีโอ้ตีทะแลมเน็ต มาเก๊ารับไม่ทันครับ มาเก๊าเสิร์ฟครับเสิร์ฟเข้ามาครับเอา บอลแรกไม่ดีครับไทยโตโป ไทยเสิร์ฟครับ มาเก๊าบอลแรกไม่ดีครับ แก้ข้ามมาครับเอ้าบอลแรกไทยยกไปหัวเสาตีติดบล็อกครับ ตีติดบล็อกของมาเก๊าลงฝั่งไทยไปครับ มาเก๊าเสิร์ฟครับ11-16ครับ ไทยยกไปหัวเสาครับตี ข้าม ไทยยกไปหัวเสาออกมาเก๊าเล่นมือเดียวครับ เก็บไม่อยู่ครับ20-11ไทยเสิร์ฟครับ เสิร์ฟข้ามไปครับ มาเก๊ารับบอลแรกไม่ดีครับ ต้องแก้ข้ามไป โอ้ แก้ไม่ข้ามตะข่ายครับ ไทยเสิร์ฟครับ 22 ต่อ 11 ครับ ไทยเสิร์ฟไม่ข้ามครับ แจกแต้มให้มาเก๊าไปครับ มาเก๊าเสิร์ฟ เสิร์ฟ โอ้ ติดตะข่าย ไทยเล่นบอลสองข้ามไปกันครับ ตีติดบล็อกไทยครับ ไทยเสิร์ฟครับ อ้าว บอลแรกไม่ดีครับ มาเก๊าข้ามมาครับ ไทยเล่นบอลสั้นครับ โอ้ ตบลงไปครับ เซตพอยต์นะครับ ไทยเสิร์ฟครับ เอ้า มาเก๊าก็รับบอลแรกไม่ดีครับ แก้ข้ามมาครับ ไทยยกไป บีแทรกมาครับ โอ้ ตบลงไปเต็มข้อครับ ไทยชนะไปครับ 25 ต่อ 13 นะครับ